ถ้าพูดถึงเกมออนไลน์ที่กำลังมาแรงสุดๆในช่วงเวลานี้ ใครๆก็ต้องนึกถึง The Finals เกมยิงจากค่าย Embark Studio เนื่องจากเกมแข่งโจรกรรมตู้เซฟที่มาในรูปแบบเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 หรือ FPS เกมนี้มีองค์ประกอบหลายอย่างที่น่าสนใจมากครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกที่สวยงาม ระบบการเล่นสนุกเร้าใจ แถมมีแนวทางการเล่นที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถใช้จินตนาการและฝีมือ โชว์ความครีเอทีฟของตัวเองในการเอาชนะคู่แข่งได้มากมายหลายวิธี เรียกง่ายๆก็คือเล่นได้สนุกไม่มีเบื่อเลย ยิ่งไปกว่านั้นครับในเกมยังมีระบบน่าสนใจอาทิเช่น การทำลายทุกอย่างในสนามแข่งหรือแผนที่ได้อย่างอิสระ อันนี้น่าสนใจมากๆครับ รุ่นพี่ไม่มีเกมไหนทำแบบนี้มาก่อน และพอเปิดให้ทดลองเล่น ปรากฏว่าอินฟลูเอนเซอร์ดังๆ ก็หยิบเกมเกมนี้มาเล่นกันจนเป็นกระแสไวรัลทำให้พอเกมเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยฮะเกมนี้มียอดผู้เล่นถล่มทลาย ใช้เวลาแค่ 2 อาทิตย์ก็ไปแตะถึงหลัก 10 ล้านได้สำเร็จ แต่ก็นั่นแหละฮะ เราพูดเรื่องที่เป็นแง่ดีไปแล้ว ว่าแล้วแวดวงก็ขอพูดถึงอะไรที่เป็นแง่ร้ายบ้างก็แล้วกัน เพราะจากแนวโน้มการคิดวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร บวกกับมุมมองของเรา ประมวลออกมาเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลได้ว่า ตอนนี้มันมีความเป็นไปได้มากเลยที่ The Finals อาจจะเป็นเกมที่ไม่ได้โด่งดังมากกว่าที่เป็นอยู่นี้แล้วหรอกและความโด่งดังนั้นก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆคำถามก็คือทำไมเราคิดอย่างนั้นใช่ไหมล่ะฮะมันจะมีคำกล่าวหนึ่งครับว่าไม่มีทางหรอกที่มนุษย์เราจะล่วงรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในภายภาคหน้า แต่เราสามารถคาดเดาอนาคตได้บ้างไม่มากก็น้อย จากการศึกษาและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นแล้ว และ The Final เองก็ดันไปเปรียบเทียบไปเป็นเงาทาบกับเกม Apex Legends เกมรุ่นพี่ที่เปิดตัวในปี 2019 หลายคนสงสัยตรงนี้ว่าถ้าเทียบ Apex Legends กับ The Final Apex Legends กับ Final 2 เกมนี้เกมไหนดังกว่ากัน The Final มีผู้เล่น 10 ล้านคนโดยใช้ระยะเวลา 2 สัปดาห์ใช่ไหมล่ะก็ถือว่าเร็วมาก แต่สำหรับ Apex Legends ครับ ตอนนั้นโด่งดังเป็นพลุแตกยิ่งกว่า Final เยอะ เกมเกมนี้มีผู้เล่น 10 ล้านคนเหมือนกัน แต่ใช้เวลาเพียงแค่ 72 ชั่วโมงหรือ 3 วันเท่านั้นเอง และเราก็กลัวเหลือเกินครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับ Apex Legends เนี่ยมันจะมาเกิดซ้ำรอยกับ The Final ว่าแล้วก็ไปดูกันดีกว่าครับว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับ Final มีอะไรบ้าง ข้อแรกครับการอัปเดตคอนเทนต์ที่ล่าช้าไม่ทันใจผู้เล่น โดยเฉพาะทุกวันนี้เรารู้ใช่ไหมครับว่าผู้เล่นเกมในโลกปัจจุบันเนี่ยมีสิ่งกระตุ้นมากมายให้พวกเขาหรือว่าพวกเรานี่แหละ มีความต้องการที่จะเสพคอนเทนต์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเป็นคนขี้เบื่อง่ายซะด้วยสิ และเมื่อไม่นานมานี้ครับตอนที่นักข่าวได้โอกาสสัมภาษณ์ตัวแทนผู้สร้าง The Finals ว่า
พี่ครับพี่ครับ นอกจากอะไรอะไรที่เราได้ลองเล่นในเกมที่เปิดให้เล่นเต็มตัวแล้วตอนนี้ในอนาคตเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง พี่ๆอ่ะสามารถเปิดเผยโรดแมปให้เราพอจะทราบสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ทางทีมงานครับก็ตอบแบบไม่ลังเลเลยฮะว่า น้องครับ ตอนนี้เรายังไม่ควรคิดถึง roadmap หรอกครับ ขอทำในสิ่งที่ผู้เล่นเรียกร้องอยากให้เราทำก่อนดีกว่า นั่นก็คือปรับปรุงตัวเกมให้สมบูรณ์แบบก่อนดีกว่าครับ พอมาพูดแบบนี้ครับหลายๆคนก็คาดเดากันว่า เอ๊ะ ที่ผู้สร้าง The Final เขาไม่ยอมเปิดเผย roadmap อาจจะเป็นเพราะว่าผู้สร้างเขายังไม่ได้วางแผนพวกนั้นไว้หรือเปล่า หรือตัวเกมหรือข้อมูลต่างๆ มันยังไม่พร้อมหรือเปล่า ว่าแล้วก็นึกถึงตอนสมัย Apex Legends ครับ ตอนนั้นคุณวินซัมเปล่าประธานบริหารและผู้ก่อตั้ง Respawn Entertainment ผู้สร้าง Apex นี่แหละ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ณงาน Game Beat Summit 2019 ตอนที่นักข่าวถามว่าทำไม Apex อัพคอนเทนต์ช้าจังเลย คุณวินซัมเปล่าก็ได้กล่าวว่าจริงๆ เราไม่คิดไม่ฝันมาก่อนนะว่าเกมจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่โด่งดังขนาดนี้ ตอนนี้เราเลยพยายามศึกษาค้นคว้าข้อมูลครับว่าคอนเทนต์ในเกมมันควรจะเป็นแบบไหน เราจะต่อยอดมันยังไง แต่ตอนนี้ผมยอมรับว่าแนวทางของเราค่อนข้างคลุมเครืออยู่นิดหน่อย เพราะตอนนี้ต้องพูดตรงๆก็คือเรายังไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง นั่นรับมือกับการเป็นผู้สร้างเกมดังไม่ถูกซะแล้ว ซึ่งตอนนั้นครับใครที่จำได้นะว่าเกม Apex Legends จะมีการอัปเดตคอนเทนต์ที่ช้ามาก ถึงแม้ทุกวันนี้จะบอกได้อย่างหนึ่งก็คือแม้ Apex Legends จะมีผู้เล่นที่เหนียวแน่นครับ ก็ยังเป็นเกมดังเกมหนึ่ง แต่คิดดูเอาเองแล้วกันครับ ตอนนั้นเกม Apex ดังเป็นพลุแตก คนอยากจัดแข่งกันมากมายเลย แล้วก็มีการเรียกร้องครับให้ Apex Legends เนี่ยปล่อยคอนเทนต์สร้างล็อบบี้ห้อง private match เอาไว้แข่ง คิดดูครับเกมออกในปี 2019 แต่กว่าที่เกมเกมนี้จะมีระบบ private match ที่ผู้เล่นเรียกร้องกันเนี่ย ก็ปาเข้าไปปี 2023 นู่นเลย คิดดูแล้วมันเป็นอะไรที่ what the มาก ๆ และดูทรงจากการสัมภาษณ์จากข้อมูลและวิธีการอัปเดตเกม ความถี่ในการอัปเดตณช่วงเวลานี้ มีความเป็นไปได้เลยแหละที่ The Finals เจริญรอยตาม Apex ในเรื่องความช้าในการปล่อยคอนเทนต์นะ ปัญหาข้อที่ 2 ที่เรากลัวเหลือเกินก็คือ การที่ผู้สร้างครับขาดประสบการณ์ในการบริหารเกมดังทำไมเราถึงกล้าบอกครับว่าผู้สร้าง The Final ยังขาดประสบการณ์ในการบริหารเกมดังรู้ไหมฮะ อันนี้อาจจะใจร้ายไปนิดหนึ่งครับ แต่เราตัดสินเรื่องนี้จากปากของคุณกุสตาฟ ทิเลบี้ผู้อำนวยการครีเอทีฟแห่ง Embark Studio ที่ออกมาเล่าว่าจริง ๆ แล้วเกม The Final เกมยิงที่ทุกคนเล่นกันมาเนี่ยมันเกิดเผอิญดังขึ้นมาโดยที่ไม่ได้คาดคิด และจริง ๆ แล้วเกม The Final ที่เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 ตอนแรกไม่ได้กะจะให้เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่1แล้วฮะตอนแรกเรามองว่าเกมยิงในตลาดเกมตอนนี้มันมีเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ทำเกมยิงออกมาอีกนับเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก แต่สุดท้ายครับ The Final ก็กลายเป็นเกมยิงอยู่ดี และเกมก็ออกมาโด่งดังอย่างที่หลายคนไม่คาดคิด เราก็เลยกลัวนะฮะว่าจากประสบการณ์ของผู้สร้างเกม The Final ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมผู้เล่นที่มีจำนวนปริมาณมหาศาล และก็มีความต้องการในการจะเสพคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่รวดเร็วทันใจอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ก็ได้ และถ้าถามว่าแบบไหนล่ะที่มันจะเพียงพอสำหรับการเป็นเกมดังระดับโลก อันเนี้ยผมต้องขอ กล่าวถึงอีกค่ายหนึ่งก็แล้วกัน นั่นก็คือค่าย Riot Game ผู้สร้างเกม Valorant อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ชัดเจนที่สุด เพราะเรารู้ดีอยู่แล้วว่าเขาทำสำเร็จแล้วไง อย่างเกม League of Legends หรือ LOL เนี่ย เป็นเกมที่ Riot สั่งสมประสบการณ์การพัฒนาเกมออนไลน์มาหลายต่อหลายปีครับ และพอเขาเห็นโอกาสในการทำเกมยิงที่เป็นต่างประเภทกัน เขาก็แค่สร้างเกมใหม่ขึ้นมา อันไหนที่มันดีอยู่แล้ว ก็ปรับมาใช้ทันที เช่น การทำลีก e-sport การใช้ความ entertain การใช้เพลง การใช้อะไรต่างๆ ที่นอกเหนือจากเกมนะ เข้ามาช่วยสนับสนุนสร้างคอนเทนต์ มันก็ไม่แปลกเลยครับที่ Valorant จะประสบความสำเร็จและทุกวันนี้ก็ยังเป็นเกมที่เรียกได้ว่ายังรักษามาตรฐานการปล่อยคอนเทนต์ของตัวเองได้เรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องนะฮะ เสียอย่างเดียวเกมนี้ทำไมไม่มีระบบ replay วะ เป็นอะไรที่ basic มากๆเลย ปัญหาสุดท้ายครับ ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องปัจจัยภายนอก เรื่องนี้เป็นปัญหาที่คลาสสิกครับ และก็ไม่ใช่แค่วงการเกมหรือคนทำเกม ผู้ให้บริการเกมต่างๆแล้วฮะที่จะได้รับผลกระทบ การทำธุรกิจการทำอะไรเราก็ไม่สามารถควบคุมปัจจัยภายนอกได้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างครับ ปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อเกม The Final ตอนนี้ก็เห็นจะเป็นการระบาดของโปรแกรมโกงที่เราเห็นกันบ่อยๆในเกม FPS นี่แหละครับ ยิ่งเกมไหนเป็นเกมดังๆนะฮะความต้องการการใช้งานพวกโปรพวกนี้ก็จะยิ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่เป็นผู้พัฒนาและให้บริการเกมเนี่ยนะฮะว่าจะมีฝีมือในการป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้ดีขนาดไหน แต่อย่าประมาทไปเลยนะฮะเพราะว่าปัญหาข้อนี้ส่งผลกระทบในเกมอย่างมหาศาลเลย ก็แง่ละครับ เรื่องโปรเนี่ยคนทั่วไปเขาใช้ฝีมือเล่นกันแทบตายครับกว่าจะเอาชนะได้แต่ละเกม แต่โดนพวกแฮกเกอร์เข้ามายิงตายแบบงงๆ ยิงตายแบบกงกงอยู่ดีๆแพ้ เป็นใครก็ท้อเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะฮะมันก็พานทำให้ผู้เล่นยิ่งทวีความเบื่อไปได้ อันเนี้ยพูดง่ายๆ หลายๆ คนน่าจะเห็นภาพแล้วก็คิดตรงกันว่ามันน่าจะทำให้ผู้เล่นเบื่อได้ขนาดไหน ยิ่งเราเห็นหลังๆ พอมีข่าวเรื่องโปรแกรมโกง ทางฝั่งของผู้พัฒนาและให้บริการเองก็ไม่ได้มีการ take action ที่มันแบบสมน้ำสมเนื้อ สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้แบบตรงจุดสักที และอีกอย่างหนึ่งที่น่าห่วงก็คือ มันก็มีโอกาสเหมือนกันครับ ที่จะมีเกมน้องใหม่ขึ้นมา แย่งความนิยมจาก The Final ได้ เหมือนที่ The Final เนี่ยอยู่ดีๆ ก็ดังขึ้นมา อันเนี้ยก็น่าคิดเหมือนกัน The Final ยังดังขึ้นมาได้ทำไมเกมอื่นจะดังเป็นพลุแตกขึ้นมาบ้างไม่ได้ใช่ไหมล่ะฮะ สุดท้ายครับเราก็ได้แต่ต้องรอดูกันต่อไปแล้วฮะว่าทางฝั่งผู้พัฒนาเนี่ยจะไหวตัวไม่ใช่ จะสามารถปรับตัวและแก้ไขปัญหาของตัวเองได้อย่างทันท่วงทีหรือเปล่า ไม่งั้นคำทำนายที่แวดวงได้เดาไว้ว่า The Final อาจจะไม่ได้ดังไปมากกว่านี้ หรืออาจจะหมดสิ้นความขลังอาจจะไม่ดังอีกต่อไปแล้วอาจจะ drop ลงไป มันอาจจะกลายเป็นจริงขึ้นมาก็ได้นะ อย่าประมาทไปเลยเชียว